สาวปากเกี่ยงมันเคยหลอกข่าวพอผัว ขึ้นกลางดงกลางป่า โอ้ยตกมากลางป่าไม่ได้ยินเสียงเดไลแมงอีห้องอยู่เล่าป่า ใจภาวะพะเวียงกันยืนเสือได้แต่มอง หน่อยหนึ่งเสียงนกห้องเข้ามันดันอยู่สันเขา นกกะเว้างอยคอนเบาปีไส้ได้เลจอง สาวคอนเนยมาทำให้เท้าขี้ยังได้ภาคเมสาวบ่อเล่ได้ภาคบ้านโอ้ยไก่แก้วเมประชุน หอมอุบลกำลังปรุงกินคือสาวในกรุงบัดล้มต้องละอองพาน ขี่ยางพัดภาคบ้านกันนั่นมือเขาสู้ดง หน่อยนึงฟ้าฟาดปงตึมหัวนอนอยู่ทั้งไก่เสียงเล่ไล่แก้มเสียงอีเบาพี่ชัยได้เล่จอง ละหองเผยดอกย่ำเศร้าเดือนสามมาดอกข้างลุน ขึ้นไปบอนนุนนุน เหลียวลงมาทั้งไฟไต หัวใจอายเมื่อยมนุ นี่น้อม ประมาณยี่สิบปีสิบปียี่สิบปีขึ้นหลังสิได้ฟังหมอลำประมาณนี้เนาะยาเนาะ แต่ข้าวแต่กี้สิเป็นประมาณนี้หมอลำทำนองขอนแก่น บัดนี้อาจารย์เฉลิมพลมาลาคำนี่แต่งเพลงจังหวะทำนองขอนแก่นเป็นลำเดินขอนแก่นไปอีกก่อนหนึ่งโด่งดังประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอิ่นชื่อว่าผลงานเพลงตามใจแม่ลำทำนองขอนแก่นแต่ว่าเป็นลำเดินอาจารย์เฉลิมพล แต่งไว้ลำไว้ครับ ตามใจแม่เจ้าเถิดลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่น ชาย อดีตรักมักสาวคู่เนาะ ครับ อดีตรักมักสาวคู่ของมนแค้นได้ ความที่อ้ายฮักน้องกะหูอยู่ น้อเต็มใจแต่กะเบิดความหมายพ่อแม่นั่งเพิ่นสร้าง อาย เสียใจหลายเด้ล่ะ พ่ออายเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำ บ่มีแนวหวดโอเทียมทานท่านผู้มีโอ้ย